คลิปนี้จะบอกวิธีการกดเงินที่ตู้ไทยพาณิชย์โดยที่ไม่ต้องใช้บัตร วิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็สามารถถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีแอปแอปนี้ SCB Easy แอปนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม โดยที่ไม่ใช้บัตร ให้เรากดเปิดแอป SCB แอปนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเรากดเปิดแอปเข้าไปเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วให้ไปกดตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าธุรกรรมของฉัน กดตรงนี้ค่ะ เรากำลังจะถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม โดยที่ไม่ใช้บัตรนะคะ โดยที่เราจะต้องมาสั่งถอนเงินผ่านทางแอป SCB ทีนี้นะคะให้เพื่อนๆไปมองหาคำว่ากดเงินไม่ใช้บัตรจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกดตรงคำว่ากดเงินไม่ใช้บัตรเลยค่ะ ใส่รหัสผ่านหกหลักของเราเลยนะคะ เพื่อเข้าใช้งานแอป ที่ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องการจะถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม จำนวนเท่าไหร่ ก็ให้เรานะคะมากดเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาเลื่อนเลื่อนนะคะ แล้วก็จิ้มเลือกจำนวนได้เลย นอกจากการจิ้มเลือกยอดเงินที่จะถอนตรงนี้แล้ว เรายังสามารถพิมพ์ตัวเลขลงไปเองได้นะคะ โดยให้เรามาพิมพ์ตรงช่องนี้นะคะ โดยตัวเลขที่จะพิมพ์ลงไปตรงนี้ได้ระบบจะมีแจ้งไว้ด้านล่างนะคะ ว่าจะต้องเป็นเลขที่หารด้วยร้อยลงตัว เช่นนะคะ เราจะต้องพิมพ์เป็น หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย หนึ่งพัน สองพัน สองพันห้าร้อย หนึ่งหมื่น สองหมื่น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวในคลิปจะกดถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม แบบไม่ใช้บัตรจำนวนเงิน ห้าร้อย นะคะ ก็จะพิมพ์ ห้าร้อย ลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่าตรวจสอบข้อมูลค่ะ จากนั้นก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ ระบบจะให้เราตรวจสอบข้อมูลนะคะ ว่าตอนนี้เราจะทำการถอนเงินออกจากบัญชีนี้ของเราจำนวนเงิน ห้าร้อย บาทตามที่เมื่อกี้นี้เราพิมพ์ลงไปนะคะ ทีนี้ถัดมาด้านล่างระบบเขาจะมีการบอกเลยนะคะว่าการถอนเงินครั้งนี้จะต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ ซึ่งเบอร์โทรที่โชว์ตรงนี้นะคะ จะเป็นเบอร์ที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้กับทางไทยพาณิชย์นะคะ โดยเขาจะโชว์เลขสี่ตัวท้ายเอาไว้ แล้วเราไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม โดยการพิมพ์หมายเลขทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้พอเราตรวจสอบข้อมูลและทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดลงไปตรงคำว่ายืนยันตรงนี้ค่ะ พอเรากดยืนยันเสร็จระบบจะให้รหัสกดเงินอันนี้นะคะ จะเป็นรหัสที่เราไปใช้กดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้กับทางไทยพาณิชย์ ตอนนี้เราก็ทำการสั่งถอนเงินจำนวน ห้าร้อย บาท ผ่านแอป SCB แล้วก็ได้รหัสกดเงินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม กันค่ะ หาตู้ไทยพาณิชย์ก่อนนะคะ นี่นะคะ เจอตู้ไทยพาณิชย์แล้ว ที่หน้าตู้นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาที่ข้างหน้านะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีคำว่ากดเงินไม่ใช้บัตร กดตรงนี้เลยค่ะ พอกดเสร็จให้มากดตรงคำว่าไทยพาณิชย์ SCB กดตรงไทยพาณิชย์ SCB ค่ะ จากนั้นระบบจะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือ ที่หน้าจอจะขึ้นนะคะว่ากดเบอร์มือถือที่ท่านเลือกเพื่อยืนยันตัวตนนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปเลย เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่าถูกต้องค่ะ พอกดเสร็จระบบเขาจะแจ้งให้เราใส่เลขรหัสกดเงินนะคะ ที่เราได้รับ เพื่อนๆไปหยิบมือถือขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปหน้ารหัสกดเงินที่ทางไทยพาณิชย์เขาให้เมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะคะ เหมือนในคลิปนะคะ จะมีเลขรหัสกดเงินช่องบนช่องนี้ เดี๋ยวเราเอาเลขรหัสกดเงินอันนี้นะคะ มาพิมพ์ลงไปตรงนี้ พอถึงขั้นตอนนี้ก็จะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าเรากดเงินเสร็จแล้วเราต้องการรับสลิปในการกดเงินไหม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ต้องการรับสลิปนะคะ ก็ให้กดตรงคำว่าถูกต้องไม่รับสลิป แต่ถ้าใครนะคะที่ต้องการรับสลิปกดเงินด้วยเหมือนในคลิปนะคะ ในคลิปจะกดตรงคำว่าถูกต้องและรับสลิป เพื่อที่เวลาที่เรากดเงินเสร็จแล้วจะได้สลิปในการกดเงินด้วยค่ะเดี๋ยวในคลิปจะกดลงไปตรงคำว่าถูกต้องและรับสลิป แล้วเราก็รอให้ระบบเขาทำรายการสักครู่นะคะ พอระบบทำรายการเสร็จก็จะมีเงินออกมาแล้วนะคะ ห้าร้อย บาท ตามที่เราได้กดถอนเงินเอาไว้ในแอป SCB เลย พอเรารับเงินเสร็จนะคะ ระบบนะคะเขาก็จะส่งสลิปกดเงินออกมาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราเลือกคำว่าถูกต้องและรับสลิปนะคะ เราก็จะได้รับเงิน ห้าร้อย แล้วก็ได้รับสลิปในการกดเงินด้วยค่ะแค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการกดเงินไม่ใช้บัตรที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่อนๆจะเห็นว่าพอเรามาที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะ เราแทบจะไม่ต้องกดอะไรเลยนะคะ เราใส่แค่เบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็รหัสกดเงินที่ทางธนาคารส่งให้นะคะ จำนวนเงินที่เรากดเลือกผ่านแอปนะคะ เพื่อนๆกดถอนเงินเอาไว้เท่าไหร่ เราก็จะได้จำนวนเงินตามที่เรากดเอาไว้บนแอปเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ